การกระทำที่แสดงว่าผู้ชายเขาเลิกคุยทั้งอำเภอเพื่อเธอคนเดียว ข้อหนึ่ง เขาให้ความสำคัญกับคุณอย่างสม่ำเสมอ ผู้ชายที่เขารักคุณจริงๆนะคะ และมีแค่คุณคนเดียวนะจ๊ะสาวๆ ดูง่ายมากๆเลย ซึ่งเขาจะเป็นคนที่เสมอต้นเสมอปลายกับคุณ เขาจะให้ความสำคัญกับคุณนะคะ อย่างเช่น เขาไปมาหาสู่กับคุณเป็นประจำ เขาก็จะทำแบบนั้น เขาเคยโทรหาคุณทุกวัน เขาก็จะทำแบบนั้น หรือแม้กระทั่งนะคะ เขาเนี่ยอาจจะติดธุระโทรหาคุณไม่ได้ หรือว่าติดประชุม เขาก็จะส่งข้อความบอกคุณก่อนว่า ฉันติดประชุมนะ ถ้าเสร็จประชุมแล้ว ฉันจะรีบโทรหาเธอนะ หรือแม้กระทั่งนะคะ เขาอาจจะมีเรื่อง มีธุระ มีงานด่วนต้องไปทำต่างจังหวัดนะคะ เขาจะบอกคุณล่วงหน้า และพอเขาห่างคุณนะคะ เขาจะวิดีโอคอลหาคุณ เพื่อให้คุณรู้สึกว่าคุณสบายใจ และทำให้คุณรู้สึกว่าเขาเนี่ยมีแค่คุณคนเดียว และก็รักคุณคนเดียว ข้อสอง แพลนชีวิตของเขามีคุณอยู่ในนั้นเสมอนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณสองคนได้มีโอกาสพูดคุยกันเรื่องอนาคต เขาจะพูดแผนในอนาคตของเขานะคะ ว่า เอ้ย ฉันอยากไปเที่ยวต่างประเทศ ประเทศนั้น ประเทศนี้นะ เธออยากไปเที่ยวด้วยกันไหม เธออยากไปเที่ยวประเทศนี้ไหม เธอชอบประเทศนี้หรือเปล่า อะไรแบบนี้นะคะ หรือแม้กระทั่งเขาอาจจะพูดว่า เอ้ย ฉันนะอยากสร้างบ้านที่จังหวัดนี้ เธอชอบจังหวัดนี้ไหม เธอคิดว่าจังหวัดนี้เธอจะอยู่ได้หรือเปล่า อากาศดีหรือเปล่า หรือว่าบ้านสไตล์นี้เธอชอบหรือเปล่า อะไรแบบนี้นะคะ แพลนในชีวิตของเขาเนี่ยมีคุณอยู่ทุกแพลนนะคะ อยู่ทุกที่นะคะ นั่นก็บ่งบอกแล้วนะคะว่าผู้ชายเขาต้องการคุณเนี่ยเป็นคู่ชีวิต เขามั่นใจแล้วแหละว่าเขาเนี่ยรักคุณคนเดียวแน่นอน ข้อสามนะคะ เขาแคร์คุณเสมอ เขาแคร์ความรู้สึกคุณเสมอ ผู้ชายที่เขารักคุณจริงๆนะคะ เขาจะห่วงใยแล้วก็แคร์ความรู้สึกของคุณมากๆเลย ไม่ว่าเขาจะทำอะไร การกระทำของเขาจะเป็นยังไงเนี่ย เขาจะไม่กล้าที่จะออกนอกลู่นอกทาง เพราะเขารู้แหละว่าถ้าเขาเนี่ยออกนอกลู่นอกทางแล้วเนี่ย คุณจะเสียใจ ดังนั้น เขาจะห่วงความรู้สึกคุณมากๆ เขาจะไม่กล้าวอกแวกหรือว่าแอบไปคุยกับผู้หญิงอื่นแน่นอนนะคะ แค่นี้สาวๆก็รู้แล้วแหละว่าเขาเนี่ยรักคุณคนเดียว ข้อสี่นะคะ เขาบอกทุกๆคนว่าเขาคุยกับคุณอยู่ เขาเปิดเผยให้ทุกคนรู้ว่าเขาคุยกับคุณอยู่นะคะ ผู้ชายที่เขามั่นใจแล้วแหละว่าคุณเนี่ยคือคนที่เขารัก คุณคือคนที่เขาเนี่ยต้องการจะแต่งงานด้วย เขาจะประกาศให้พ่อแม่ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงของเขาได้รู้ว่าคุณคือแฟน คือคนรักของเขา ก็จะพาคุณไปแนะนำให้พ่อแม่เขาได้รู้จัก ให้เพื่อนเขาได้รู้จักนะคะ หรือแม้กระทั่งเขาอาจจะโพสต์ใน Facebook เป็นภาพคู่ของคุณกับเขา และที่รักไปกว่านั้น เขาเปลี่ยนรูปโปรไฟล์เป็นรูปคู่ของคุณกับของเขานั่นเองนะคะ นี่ก็โชว์นะคะว่าผู้ชายคนนี้เขา proud of you เขาแบบว่ามั่นใจแล้วว่าผู้หญิงคนนี้คือคนที่เขารักนั่นเอง ข้อห้านะคะ เขารอคุณได้เสมอ ผู้ชายที่เขารักคุณจริงๆนะคะ เขาจะสามารถรอคุณได้เสมอ ไม่ว่าคุณจะพร้อมเมื่อไหร่ก็ตาม อย่างเช่นคุณอาจจะพูดว่าอุ๊ยฉันยังไม่พร้อมนะที่จะมีความสัมพันธ์ในตอนนี้ ฉันยังไม่พร้อมที่จะแบบว่าแต่งงานแล้วก็มีลูกเลย ฉันยังไม่พร้อมอะไรหลายๆอย่าง เขาจะแบบว่าเคารพการตัดสินใจของคุณนะคะ และก็รอได้เสมอ เพราะเขารู้ในใจเขาแล้วว่าการที่เขารอคอยผู้หญิงที่เขารักและเขามั่นใจว่าเขาเนี่ยรักผู้หญิงคนนี้เป็นการรอคอยที่คุ้มค่ามากที่สุดนะคะ ซึ่งจะได้ผู้หญิงคนนี้มาเป็นคู่ชีวิตแล้วก็เป็นคนรักในอนาคต ดังนั้นเขาจะให้เกียรติแล้วก็ตัดสินใจเคารพการตัดสินใจของคุณนะจ๊ะสาวๆ และนี่ก็คือนะคะ การกระทำที่แสดงว่าผู้ชายคนนี้เขามีแค่คุณคนเดียว เขาไม่ได้วอกแวกปันใจไปมีคนอื่นหรือว่าแอบซ่อนผู้หญิงคนอื่น สาวๆ ถ้าเช็คแล้วเนี่ยแฟนคุณมีตามข้อนี้ค่ะ คุณรับรองว่าผู้ชายคนนี้รักคุณแน่นอนนะคะ ลองเช็คดูแล้วก็คอมเมนต์มาเล่าให้คุณนุชฟังบ้างนะคะ ด้วยรักและปรารถนาดีจากคุณนุชค่ะ